นี้เราจะมาขจัดคราบ กันแดดรองพื้นกันนะคะ ลูกค้ามีปฏิกิริยากับน้ำยาซักผ้าตามท้องตลาดนะคะ พอซักออกมาแล้วมันจะเป็นสีส้มๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เสื้อนักเรียน เราจะใช้นะคะไฮเตอร์มาเลร่วมกับน้ำยากัดสนิมผ้าของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ลูกค้า ใส่1 ต่อ 1อย่างนี้ได้เลยนะคะ ใช้ได้เฉพาะสูตรเสื้อสีขาวนะคะ ลูกค้า ตีให้เข้ากันน้ำแค่พอท่วมผ้าพอแช่ไว้อย่างนี้เลย ต้องทำที่โป่งๆนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเคมีแรงมาก เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเราจะมาให้ดูผลงานกันอีกรอบค่ะ ว่าคราบสีส้มๆนี่จะหลุดออกไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันค่ะนะคะ หลังจากที่ขจัดคราบกันแดดรองพื้นนะคะ ที่มีปฏิกิริยากับสารเคมีตามท้องตลาด แล้วมันจะออกเป็นสีส้มๆหลุดออกไปหมดแล้วนะคะ ลูกค้า สูตรนี้ใช้ได้แต่ผ้าขาวนะคะ ใช้ไฮเตอร์มาเลร่วมกับน้ำยากัดสนิมผ้าของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ